Nous sommes en guerre ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงปรับอยู่ที่ 38 ยูโรจนถึง 100 เมื่อมีกฎนะคะ ก็ต้องมีคนฝืนกฎ 100,000 คนค่ะ สวัสดีค่ะฮัลโหลมาพบกับช่องของ Chanee Mee Cheese นะคะ Bienvenue sur ma chaîne YouTube ชะนีมีชีสค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์หลังจากที่ประเทศฝรั่งเศสประกาศ shutdown ห้ามประชาชนออกจากบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายของโคโรนาไวรัสนะคะ ซึ่งก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะว่าหลังจากประกาศเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และมีกฎอะไรที่แบบเราต้องปฏิบัติตามบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยประกาศเข้าสู่เฟสที่ 3 นะคะ ประชาชนเนี่ยก็เริ่มที่จะกักตุนอาหารค่ะ และเมื่อคืนนะคะคืนวันที่ 16 มีนาคมนะคะ ประธานาธิบดีมาครองนะคะ ก็ออกมาประกาศเคอร์ฟิวค่ะ ให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านนะคะ เป็นเวลา 15 วัน ที่สำคัญนะคะ ประธานาธิบดีมาครองพูดประโยคนี้ค่ะ Nous sommes en guerre Nous sommes en guerre ก็คือเราอยู่ในสภาวะสงครามนั่นเองค่ะ ในการต่อสู้กับไวรัส Covid-19 นะคะ หรือว่าโคโรนาไวรัสนั่นเอง ขอโทษด้วยนะคะ เสียงที่เอ๊ะเอ๊ะนี่คือเสียงลูกค่ะ เมื่อคืนเนี่ยประธานาธิบดีมาครองออกมาแถลงสดนะคะ ทางทีวีเนี่ยตอน 2 ทุ่ม แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมานะคะว่าประธานาธิบดีมาครองเนี่ยจะพูดตอน 2 ทุ่ม ทีนี้นะคะคนฝรั่งเศสก็แบบแตกตื่นกันใหญ่เลยค่ะ งานการไม่เป็นอันทำต่างมุ่งหน้ากันไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อกักตุนอาหารนะคะทำให้บริเวณซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยรถติดเป็นชั่วโมงเลยนะคะ และบางซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งก็คือส่วนใหญ่เลยนะคะ คนเนี่ยก็ยืนต่อคิวกันหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลย และก็ทางซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็จัดคิวให้คนเข้าไปช้อปปิ้งเนี่ยทีละ 10 คนบ้าง 20 คนบ้างหรือ 30 คนบ้างขึ้นอยู่กับขนาดของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ส่วนตัวของแม่ชะนีเองนะส่วนตัวของอีแม่นะคะ อีแม่ก็ไม่ไปต่อคิวกับเขาค่ะ เพราะกลัว เพราะคนฝรั่งเศสนะคะ เมื่อวานเนี่ยสังเกตได้เลยว่าประมาณ 80-90% นะคะ ยังไม่ใส่หน้ากากเลยค่ะ โชคดีว่าอีแม่เนี่ยค่ะบ้านอยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตออร์แกนิกนะคะ ก็เลยแบบไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตออร์แกนิกแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ ปรากฏว่าโล่งค่ะ ไม่มีคนเลยไม่แย่งกับใคร แล้วก็ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงกับการติดเชื้อด้วย เพราะไม่มีใครใส่หน้ากากไงคะพอ 2 ทุ่มนะคะ ก็ได้ฟังที่ประธานาธิบดีมาครองประกาศนะคะ ที่ประธานาธิบดีมาครองออกมาแถลงสถานการณ์เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉินว่าเราอยู่ในภาวะสงครามกับไวรัสเนี่ย มีหลักๆ 3 ข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. ให้อยู่ในเคหสถานเป็นเวลา 15 วัน 2. เลื่อนการเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะคะ และข้อ 3 นะคะก็คือปิดพรมแดนในเขตเชงเก้นและในเขตยุโรปนะคะ ก็คือจะไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาในยุโรปนะคะ เป็นเวลาประกาศให้ประชาชนกักตัวอยู่ในบ้าน 15 วันเนี่ย ระหว่างนี้เนี่ยนะคะ ประชาชนสามารถออกไปข้างนอกได้ในกรณีที่ 1 ออกไปทำงาน แต่จะต้องมีเอกสารยืนยันจากบริษัทนะคะ ว่าคุณจำเป็นจะต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เพราะว่ารัฐบาลประกาศแล้วนะคะ ว่างานใด ๆ ก็ตามที่ไม่จำเป็นต้องเข้าบริษัท สามารถทำงานที่บ้านได้ หรือเรียกว่า télétravail หรือ work from home นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่สามารถทำงานที่บ้านได้ต้องเข้าบริษัท อันนี้ก็สามารถไปทำได้นะคะ แต่จะต้องมีเอกสารยืนยันนะคะ ข้อที่2นะคะสามารถออกนอกบ้านได้กรณีที่ออกไปซื้อของจำเป็นในการดำรงชีพ อย่างเช่นอาหาร หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการดำรงชีพนะคะ สามารถออกไปหาหมอ หรือว่าเป็นเหตุผลทางสุขภาพได้นะคะ สามารถออกนอกบ้านได้เมื่อมีเหตุผลทางครอบครัว อย่างเช่น ไปรับลูก หรือจะต้องไปดูพ่อแม่ที่แก่ชราที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ข้อ 5 สามารถออกนอกบ้านได้ในกรณีที่ไปเดินเล่นรอบๆบ้านนะคะ ไม่ไกล หรือว่าพาหมาออกไปเดินเล่น หรือว่าออกไปทิ้งขยะ แต่ไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้เพื่อเล่นกีฬาที่เป็นกลุ่ม อย่างเช่น ไปเล่นรักบี้ ไปเล่นฟุตบอล ไปเล่นบาสเกตบอล ไม่สามารถทำได้ค่ะ และการออกไปนอกบ้านไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตามนะคะ จะต้องมีเอกสารที่เรียกว่าใบรับรองการออกนอกสถานที่พำนักนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า attestation de déplacement dérogatoire ซึ่งในใบนี้นะคะ ก็จะต้องกรอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ที่อยู่ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะต้องเลือกเหตุผลว่าออกไปนอกบ้านเพื่ออะไร ซึ่งเอกสารอันนี้นะคะ สามารถปริ้นได้จากเว็บไซต์ของรัฐบาลเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สามารถปริ้นได้ไม่มีเครื่องปริ้นเนี่ยก็สามารถเขียนได้นะคะว่าออกไปทำไม ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้นะคะ อาจจะโดนปรับตั้งแต่ 38 ยูโรจนถึง 135 ยูโรนะคะ แล้วแต่กรณี และถามว่าใครปรับ คนที่ปรับก็คือตำรวจค่ะ เพราะว่าทางประเทศฝรั่งเศสนั้นจะตำรวจถึง 100,000 คนค่ะ 100,000 คนในการ ตรวจสอบผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎและจับปรับนะคะ วันนี้นะคะนั่งดูข่าวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบถนนเนี่ยโล่งมาก แล้วก็มีตำรวจนะคะ ปิดถนนเป็นช่วงๆ เพราะเขาต้องการตรวจอย่างจริงจังนะคะ ใครผิดจะปรับเลยค่ะ ซึ่งเคอร์ฟิวนะคะก็ประกาศใช้เที่ยงของวันนี้ค่ะ วันที่ 17 มีนาคมทำให้เช้านี้นะคะ ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาจนถึงเที่ยงนะคะ ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแน่นเอียดไปด้วยคนที่ออกไปซื้อหาอาหารเพื่อกักตุนนะคะ และหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็แบบมีคนยืนต่อแถวเพื่อเข้าไปซื้อนะคะ แต่จะสังเกตได้อีกนั่นแหละค่ะว่าคนฝรั่งเศสยังไม่ใส่หน้ากากนะคะ จะชูกันไปไหน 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 และผลพวงจากการที่ประธานาธิบดีมาครองออกมาประกาศปิดประเทศ 15 วัน และได้แจ้งว่าประเทศในกลุ่มเชงเก้นและในยุโรปนะคะ ก็จะปิดพรมแดน 30 วันจะไม่รับ ชาวต่างชาติเข้ามาในดินแดนของยุโรป แต่ชาวยุโรปสามารถกลับมามาตุภูมิของตัวเองได้ ก็ทำให้สถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยนะคะ ประกาศยกเลิกการขอวีซ่าออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ในความคิดเห็นแล้วก็คืออย่างน้อย 30 วันจากนี้นะคะ สถานทูตฝรั่งเศสในไทยนะคะ ก็คงยังไม่ออกวีซ่าให้กับผู้ที่จะขอวีซ่า อันนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ว่าเขาจะเริ่มให้วีซ่ากับชาวต่างชาติอีกครั้งหนึ่งและจากวันนี้นะคะที่ติดตามข่าวเนี่ยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่นีสเนี่ย Promenade des Anglais นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนเต็มมากทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนที่ไปออกกำลังกาย ทั้งคนที่แบบปั่นจักรยานไปเล่นโรลเลอร์เบลดตรงนั้นนะคะ คือร้างไม่มีคนเลยค่ะ แถวบริเวณหอไอเฟลอะไรต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวไปเลย จะมีได้ไงเอ้ยเนาะซึ่งในยามยากนี้นะคะ ก็เห็นน้ำใจของคนนะคะ โดยบริษัทกลุ่ม LVMH Moet Hennessy Louis Vuitton หรือบริษัท Louis Vuitton นั่นแหละค่ะ เขาก็ประกาศปิดโรงงานที่ผลิตน้ำหอมนะคะ เพื่อที่จะมาผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ จำนวน 2 ตันเพื่อแจกฟรีให้กับโรงพยาบาลที่ปารีสนะคะ แต่เมื่อมีกฎนะคะก็มีคนแหกกฎค่ะ ขนาดวันนี้นะคะหลังจากที่ประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะคะ ก็ยังมีทั้งผู้ใหญ่ที่เด็กมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่ยังออกนอกบ้านกันนะคะ คือแบบเฮ้ยไม่กลัวไวรัสกันเลย แถมคนที่ไปต่อคิวซื้อสินค้าเช้านี้นะคะ อย่างที่บอกว่าใส่หน้ากากกันน้อยมาก คือแบบเฮ้ยไม่ป้องกันตัวเองเลย ถึงแม้ว่าจะประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้านนะคะ แต่สถานที่ราชการบางแห่งก็ยังเปิดอยู่ การใช้บริการสาธารณะต่างๆนะคะ ก็เปิดเช่นกัน และอย่างหนึ่งก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพและความจำเป็นในการดำรงชีพนะคะ ก็ยังเปิดอยู่เช่นกัน อย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารที่เป็นแบบ Delivery นะหรือเป็นแบบ emporter หรือว่า Take away เนี่ยก็ยังสามารถเปิดได้อยู่นะคะ แต่สำหรับแบบ dine in นะคะ หรือว่านั่งในร้านเนี่ยก็คือปิดไปเลยค่ะ การประกาศเคอร์ฟิวนี้นะคะ ก็ทำให้มีผลกระทบต่อทั้งธุรกิจร้านอาหารบริการต่างๆ อย่างเช่นทำเล็บหรือว่านั้นร้านนวดร้านสปาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในช่วงภาวะสงครามกับไวรัสอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องเลือกกันแล้วค่ะระหว่างรายได้กับชีวิตและความปลอดภัย แต่อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ รัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ ก็ประกาศออกมาแล้วว่า ร้านใด ๆ หรือว่าธุรกิจใด ๆ กิจการใด ๆ ก็ตามที่ได้รับผลกระทบ สามารถที่จะทำเรื่องขอเงินทดแทนได้จากรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ และเลื่อนการจ่ายภาษีออกไปนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ จะประกาศการใช้ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็คือต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะออกไปหาซื้ออาหารได้ตามปกติ ถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีข่าวว่าเกิดการขาดแคลนอาหารขึ้น แต่มีการกักตุนอาหารแน่นอนค่ะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ แผงว่าง แต่ในวันถัดมานะคะก็มีของมาเติมเต็มค่ะ ผู้ผลิตเนี่ยก็ยังคงผลิตอยู่ เพราะมันเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะคะ ก็สต็อกแต่พอควร แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องกวาดให้เกลี้ยงแผงนะคะ แบ่งปันคนอื่นบ้างค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็มาแชร์สถานการณ์ ผลพวงจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็บ๊ายบายไปก่อนค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องไปทำกับข้าวแล้วค่ะเอ้ยนี่อยู่มาในบ้านทั้งวันยังไม่ได้ออกไปไหนเลย อ๋อกี้เดินออกไปนอกบ้านนิดนึงหมายถึงว่าออกไปในบริเวณบ้านนะคะ ไปทิ้งขยะ รีบไปรีบกลับเดี๋ยวเจอตำรวจ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ ถ้าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างนี้เราสามารถออกไปได้ค่ะ แล้วก็ถังขยะนะคะ ไม่ได้อยู่เกิน 50 เมตรจากบ้านค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามาเนี่ย จะได้เข้ามาดูกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ Au revoir.
Just do it, just do it right, do it right. Just do it, just do it, just do it, just do it right, do it right.